oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ส่วนตอนนี้เราพาไปอัปเดตเรื่องราวความรักของคู่ friend zone คู่นี้หน่อยดีกว่านะคะ หลังจากที่ปลุกกระแสวลีนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน นายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเองนะคะ หลังจากที่หนุ่มนายเนี่ยเขาประกาศกร้าวเลยว่าชอบสาวใบเฟิร์นแล้วใบเฟิร์นเองก็พยักหน้ารับนะคะว่ารับรักเขาแหละแต่ว่าขอไปบอกเขาเองล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ เรียกว่าไม่ได้มีคนตาดีคนทั้งเยาวราชเลยล่ะค่ะเขาเห็น moment คู่นี้ ไปจูจีสวีทกันที่เยาวราชด้วยกันแบบนี้เหมือนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ว่อนทั่วอินเทอร์เน็ตเลย เอาเป็นว่าเจอหนุ่มนายทั้งที ถามหน่อยสิคะตอนนี้ตกลงเป็นแฟนกันหรือยังจ๊ะ
เขาก็มากระซิบผมครับมากระซิบผม แต่ผมก็แบบอะไรนะไม่ได้ยินอะไรนะไม่ได้ยินอะไร กระซิบว่า ขอเก็บไว้เป็นความทรงจำตัวเองดีกว่า
อ่ะพี่ถามตรงๆสถานะตอนนี้ ตกลงเป็นแฟนหรือยังคะ
คำถามสุดท้ายแล้วนะคำถามสุดท้ายแล้วนะ ก็ กำลังทำคะแนนอยู่ครับกำลังทำคะแนน
คิดว่าคะแนนเดทที่เยาวราชเป็นไงคะ
ขนมปังอร่อยครับขนมปังอร่อยครับ ก็เป็นอะไรเล็กๆที่ผมรู้สึกว่าคนทั่วไปได้ทำกันผมก็ไม่อยากพลาดโอกาสที่แบบได้ทำอะไรทุกอย่างอย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ก็ดีใจ
อันนั้นถือเป็นเดทแรกยังเหมือนที่ทุกคนเข้าใจไหมคะ
ไม่เกรงนะก็รู้สึกว่าธรรมดาธรรมดาสบายๆก็เป็นตัวเราแล้วก็เป็นตัวเขาเองก็น่าจะดีที่สุดนะครับ
ฉันก็ลุ้นแม่หมูก็ช็อต feel มากเวอร์ก็คือเรียกลูกกลับบ้านอย่างเดียว
ใช
เอาเป็นว่าใครเจอก็อย่าไปตะโกนเรียกเขาไม่ใช่อะไรเขาเขินของเขา
่ อื มอ่ะ